อาไปสังกุ้อยู่นนี้ชิมดูก่อนชิมดูก่อนอน,น,นี่แหละกระดองไม้หรอสิเจ้าไม่ใช่ดอกไม้แน่นะแค่หลอดกินได้แค่ลหลอ

ุ้งซกุ้งผัดซอสมะขังมมาน้องครับไม่ได้สั่งข้าวไปไหมข้าวข้าวหมูนึงข้าวมะกี่ครับครับกับจะมดกวนอล้วนี่ชมดกวนนี่ นั่งยกนัอะไน้องหอ้ยร่มนะน่ะอ้อลมพัดไฟม,มพัดไปมาอมไอ่ไอ่บ่ลมก็ลมลมพัดไปขนาดนาี้่โอ้โหห่านเลย 对，乖，慢慢就暖了，